Hi คนที่กำลังจะแต่งงาน มีครอบครัว แล้วมี plan ที่จะมีลูก หรือแม้กระทั่งแต่งงานไปแล้ว และ plan ที่จะมีลูก จูนอยากให้ฟังคลิปนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าจูนเป็นคนที่เผยการผ่านการแต่งงานมาแล้ว และก็หย่าเรียบร้อยแล้วเนาะเลยอยากจะมาแชร์เรื่องนี้ว่าสถานะของครอบครัวกับการมีลูก และถ้าอยากให้มันมั่นคงยืนยาว ต้องเกิดจากผู้หญิงกับผู้ชายสองคนที่สวมบทบาทเก่งๆ คือผู้ชายเนี่ยเป็นสามี ผู้หญิงเป็นภรรยา พื้นฐานเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องเป็นฐานที่แน่นก่อนทุกคน แล้วมันจะเป็นฐานที่ให้ลูกสามารถเจริญเติบโตได้อย่างงดงามนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ต้องแยกแยะมันจะมีทั้งหมด สามี ผู้ชาย ต้องเป็นคุณพ่อถูกต้องไหมคะ ส่วนผู้หญิงเป็นคุณภรรยา แล้วก็เป็นคุณแม่ แต่หลุมพรางที่ทำให้มีปัญหาความสัมพันธ์เยอะๆเนี่ย คือพอมีลูกแล้ว เธอสลับหมวกกันไม่เป็น หรือว่างงอีลุงตุงนางไปหมด แบบสวมหมวกของการเป็นพ่อแม่ตลอดเวลาจนละเลยการทำหน้าที่สามีหรือภรรยาที่น่ารักเหมือนก่อนที่เธอจะมีลูก เหมือนตอนที่เธอรักกันก่อนที่ลูกจะเกิด เธอลืมบทบาทตรงนั้นไป มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหานะคะ ทีนี้เนี่ยอยากให้แยกแยะก่อนว่า พ่อผู้ที่เป็นสามี และแม่ผู้ซึ่งเป็นภรรยา จะต้องเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาความสำคัญของความเป็นสามีภรรยานำขึ้นมาก่อน ให้ความเป็นพ่อแม่เป็นรองนะ แต่ไม่ใช่ฉันไม่ได้ให้เธอไม่รักลูกนะ แต่ฉันพูดถึงฐานแน่นของความสัมพันธ์นะคะ คือสองคนเนี้ยต้อง respect กันและกัน ต้องต้องอยู่บนความเท่าเทียม ต้องดูแลแล้วก็แคร์กัน เธอถึงจะจับมือกันแน่นพอเพื่อเป็นฐานให้ลูกยืน คือเวลาลูกอ่ะมองมาที่พ่อและแม่อะค่ะ เขาต้องเห็นเราอ่ะเป็นทีมเดียวกัน เราจะไม่ตีกันต่อหน้าลูก เราจะไม่ทะเลาะกันต่อหน้าลูก เราจะไม่บอกลูกว่าจะคิดเหมือนพ่อหรือคิดเหมือนแม่ เธอจะเถียงกันอะไรก็ตามแต่ ทุกอย่างต้องไปทำข้างหลังลูก แต่ต่อหน้าลูก เธอต้องเป็นทีมเดียวกัน และเนี่ยแหละ ถ้าเธอเป็นทีมเดียวกันไม่ได้ แล้วต่อหน้าลูกเธอต้องแกล้งเป็นทีมเดียวกัน มันจะขัดกับโซ มันจะขัดกับโซตรงนี้ แล้วเธอก็จะงงว่า เขาเป็นสามีที่ดี เขาเป็น เอ้ยไม่ใช่ เขาเป็นพ่อที่ดีของลูก เขาเป็นแม่ที่ดีของลูก แต่มาติดตรงที่ว่าแล้วเขาเป็นสามีที่ที่ดีไหมสำหรับเรา เขาเป็นภรรยาที่ดีไหมสำหรับเรา ความเป็นสามีและภรรยากันคืออะไร และครอบครัวจะอยู่ได้อะค่ะ มันต้องมีความเป็นสามี มีความเป็นภรรยา แล้วมีความเป็นพ่อและมีความเป็นแม่ อันนี้คืออุดมคติของครอบครัวในอันนี้พูดถึงถ้ามีลูกนะคะ แต่ก็อย่างว่าเนาะบริบทของแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน แต่สำหรับจูนอะจูนไม่เอาที่จะแบบมาอยู่กันแค่เป็นพ่อและแม่ คือต่อให้เราแบบแยกทางกันไปแล้วอะค่ะ เราก็สามารถแยกกันเป็นพ่อและแม่ได้ คือความเป็นแม่ยังไงมันก็มันก็ติดตัวอยู่แล้ว มันไม่มีทางลบออกได้จากการเลิกลากัน คือต่อให้เราจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน เราก็ยังเป็นพ่อที่ดีของลูกได้ เรายังเป็นแม่ที่ดีของลูกได้ แค่เราไม่ได้เป็นสามีและภรรยากัน ทุกคนเก็ตปะ มันดูเหมือนจะแบบซ้อนทับกันนะ แต่ถ้าเธอมีสติแล้วก็เอาหมวกมาสวมอ่ะ เธอจะรู้ว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยที่ว่าคนนี้เขาอาจจะแบบทำร้ายเรา แต่แบบเขาก็เป็นพ่อหรือแม่ที่ดีของลูกอยู่ เอาแล้วยังไง ถ้าแยกกันแล้วก็ยังเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกได้อยู่ แต่ฉันเชื่อว่า เชื่อว่า ไม่ว่านะวันนี้เธอจะรู้สึกว่าลูกจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอ่ะ เมื่อลูกโตมายังไงเขาก็เข้าใจเว้ย มีหนำซ้ำนะ เขาอาจจะแบบ respect เราเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำว่าแบบเรามีความเคารพตัวเอง ทั้งคู่มีความเคารพตัวเองที่แบบโอเคอยู่แยกกันแล้ว แต่แบบอยู่ก็ยังแบบ take care ดูแลลูกได้อยู่ ไม่ได้แบบละทิ้งไปเลย ต่อให้ความเป็น อันนี้เราแนะนำนะ ต่อให้เธอจะเลิกกันแล้ว หรือแยกทางกันแล้วก็ตามแต่อะเธอยังสามารถทำหน้าที่พ่อหรือแม่ได้อยู่ โอเคแหละ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องเวลาที่มันไม่ได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ฉันว่าเด็กอะไม่ได้โง่เด็กอะสัมผัสได้เนาะก็อยากฝากเรื่องนี้ไหมหวังว่ามันจะมีปัญหามากๆเพราะมีไม่ใช่ปัญหา <laughs> พูดผิดขอโทษ หวังว่ามันจะมีประโยชน์มากๆ เพราะว่า หลายคนน่ะ จะงงว่า สรุปยังไงวะพอแต่งงานกันพอเป็นพ่อแม่คือฉันอะเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วฉันเลยพูดได้นะคะ มันต้องเกิดจากผู้ใหญ่สองคนที่สวมหมวกเก่งๆจำไว้ว่าสามีและภรรยาเธอต้องเคารพกันเยอะๆเธอต้องมีความเท่าเทียมกันเยอะๆเธอจะแบบ ไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่ง please คนใดคนหนึ่งตลอดเวลามันชีวิตเราไม่ได้ depend on ใครขนาดนั้นทุกคนแล้วแล้วสิ่งนี้เองอ่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันยืดยาวได้มันยืดยาวไม่ใช้คำนี้ยั่งยืนอ่ะใช้คำว่ายั่งยืนดูดีกว่าเนาะก็ฝากไว้นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีครอบครัวที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขดูแลลูกน้อยดีๆอย่าลืมดูแลจิตวิญญาณของลูกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ